ศีล สมาธิ ปัญญา เป็นกระบวนการปฏิบัติ กระบวนการพัฒนาสามด้าน คือ ศีล เป็นหลักการพัฒนาระดับความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมทางสังคม สมาธิ เป็นหลักการพัฒนาจิตใจให้มีสมรรถภาพและประสิทธิภาพในการคิดพิจารณา ตัดสินใจกระทำหรือไม่กระทำใดๆ ปัญญา เป็นหลักการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจ รู้จักสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็น โย พาโล มัญญติ พาลยัง บัณฑิโต วาปิเตนะโส พาโลจะบัณฑิตมานี สเว พาโลติ วุจจติ ผู้ใดเป็นพาลรู้ตัวว่าเป็นพาล ก็ยังนับว่าเป็นบัณฑิตได้ ส่วนผู้ใดเป็นพาลแต่สำคัญตนว่าเป็นบัณฑิต ผู้นั้นแลเรียกว่าเป็นพาลแท้ ถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งชราและมรณะอยู่ไซร้ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกษุนั้นว่าผู้กล่าวซึ่งธรรม ดังนี้ ถ้าภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติแล้ว เพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งชราและมรณะอยู่ไซร้ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกษุนั้นว่าผู้ปฏิบัติแล้วซึ่งธรรมตามสมควรแก่ธรรมดังนี้ ถ้าภิกษุเป็นผู้หลุดพ้นแล้ว เพราะความเบื่อหน่าย เพราะความคลายกำหนัด เพราะความดับไม่เหลือแห่งชราและมรณะ ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซร้ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกษุนั้นว่าผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในปัจจุบันดังนี้